Dusk Mane Necrozma มาแล้วในโปเกมอนโกโดยจะมาวันที่ 14 กรกฎาคมในกิจกรรม Go Fest ในรูหนอน CPIV 100 นะครับ 2104 และ 2630 กรณีที่มี boost อากาศ เมื่อเราตี Dusk Mane เสร็จนะครับ จะได้จับเนครอสมาร่างธรรมดาครับ แล้วก็ได้หินพระอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นไอเทมจำเป็นที่จะต้องนำไปใช้ในการรวมร่างเนครอสมากับโซกาเลโอนะครับ ซึ่งพอรวมแล้วร่างรวมจะอยู่ตลอดนะครับ โดย Dusk Mane Necrozma เป็นตัวตี raid ธาตุเหล็กอันดับหนึ่งนะครับ ด้วยท่า Sunsteel Strike แล้วก็เอาไปเล่น Master League ได้ครับ ด้วยท่าเร็ว Shadow Claw ท่าชาร์จ Dark Pulse ท่าชาร์จ Sunsteel Strike Dusk Mane Necrozma เป็นธาตุพลังจิตเหล็กทำให้แพ้ธาตุไฟ มืด ดิน ผี เคาน์เตอร์นะครับ เมกาไทแรนิต้า ไพรมอลการ์ดอน เมกาชาลิซาร์ดวายตำนานนะครับ ฮีทรัน เลชิแลม Shadow นะครับ Shadow ไทแรนิต้า Shadow แชนเดเลีย Shadow กราดอน Shadow เอ็กซ์คาดิล ตัวธรรมดานะครับไฮดราก้อน ไทแรนิต้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ